ครับมาลงกล้องส่องพระกันนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับวัตถุมงคลนี่คือเสืออาคม รุ่นทวิภาคีสองบูรพาจารย์นะครับ อ่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ร่วมอธิษฐานจิตนะครับผมสร้างจำนวนน้อยนะ วันนี้ได้มาสองเนื้อสองเนื้อสองแบบนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเนื้อแร่นะครับผมสร้างประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับผมสร้างน้อยอันนี้เป็นเนื้อสำริด อ่าสำริดเงินนะครับ สร้างประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวกันนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อแร่นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ การต่อโค้ดเนื้อแร่ก็โค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาลงกล้องกันเลยนะ นี่ครับ อันนี้โค้ดของเนื้อแร่นะครับผม ดูความคมชัดนะครับ ใต้ฐานจะฝังกระกรุดเงินนะครับผม แล้วก็มวลสารนะครับ อ่าข้างนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ข้างนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับผม อันนี้ทันทันทั้งสองหลวงพ่อเลยนะครับน่าจะสร้างปีประมาณปีห้าหกนะครับผม น่าจะสร้างประมาณนั้นนะครับผม ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ อ่า เก็บเนื้อแรกก่อนเดี๋ยวมาดูเนื้อสำริดเงินกันต่อนะครับผม นี่เป็นสำริดเงินนะครับ เนี่ยครับผม นี่สำริดสำริดเงินก็โค้ดจะเป็นอย่างนี้นะครับผม โค้ดคนละแบบนะ โค้ดบังคับอยู่แล้วนะครับผม โอ้โหนี่สำริดเงินออก กระไหลเลยนะ สวยงามเลยนะครับ ใต้ฐานก็ฝังตะกรุดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมวลสารนะครับผม อ่านี่เหมือนกันนะครับหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็นี่หลวงพ่อรวย พิธีปลุกเสกคือชัดเจนแน่นอนเข้มขลัง นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเสืออาคมนะฮะมาลงกล้องส่องพระกัน ยังไงก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีนะครับ